สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับในช่อง DraKornMung วันนี้นะฮะเราก็จะมาทำเค้กนะครับเซอร์ไพรส์วันเกิดของเจ้าบลูไนท์ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 31 นะครับมกราคม 2564 นะครับตอนนี้นะครับบลูไนท์นะครับอายุครบ 1 ขวบแล้วนะทุกคนนะบลูไนท์อายุ 1 ปีแล้วทุกคนนะก็คือบลูไนท์นะเกิดวันที่ 31 มกราคมนั่นเองนะวันนี้เราก็จะมาทำเค้กให้กับเจ้าบลูไนท์นะครับ เค้กที่เราจะทำเนี่ยเนาะมันก็ไม่ใช่เป็นเค้กแบบที่คนทานได้หรืออะไรเงี้ยเนาะก็จะเป็นเค้กที่สำหรับนกทานได้นะทุกคนนะ มันก็จะมีเนี่ยครับผลไม้ที่บลูไนท์ชอบแล้วก็ลูกๆตัวอื่นชื่นชอบเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ไม่เคยให้กินนะบรอกโคลีนะแต่ว่าเห็นมันสวยดีก็เลยจะเอามาจัดนะครับนี่ครับก็จะมีแอปเปิลนะครับนี่ครับทุกคนครับมีสาลี่นะครับ เอาออกมาก่อนแล้วก็มีตะไคร้นะครับตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้เดี๋ยวเรามาตกแต่งเค้กให้กับเจ้าบลูไนท์กันนะครับว่าจะมีความสวยงามหรือว่ามีความอลังการมากน้อยแค่ไหนนะทุกคนนะแล้วก็นี้ก็จะมีมะระขี้นกนะฮะลูกน้อยๆของเรานะนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาทำเค้กให้กับเจ้าบลูไนท์กันดีกว่า เริ่มแรกนะครับเราก็นี่ฮะ ผักทุกอย่างนี่คือเราล้างมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะล้างน้ำให้สะอาดนะครับ นี่ก็จะมีอันนี้ครับ แล้วก็จะมีนี่ครับตะไคร้นะครับตะไคร้ นะฮะ อย่าลืมกดสับตะไคร้นะครับช่อง DraKornMung ให้ผมด้วยนะฮะ นี่นะครับแล้วก็ทำไปมีตะไคร้ตรงนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับเค้กของเจ้าบลูไนท์นะทุกคนนะมันก็ไม่ได้แบบเลิศเลออะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็คือแบบอยากให้ลูกของเรามาปาร์ตี้กันนิดนึงครับเดี๋ยวเราก็จะไปปล่อยลูกของเรามาปาร์ตี้กันนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับทุกคน เราก็จะมาป้อนอาหารลูกด้วยแล้วก็ร้องเพลง Happy Birthday เจ้าบูไนท์กันนะแต่เจ้าบูไนท์เนี่ยไม่ยอมลงมาทุกคนนะมาบูไนท์มาเร็วมามา มาเร็วมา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 นี่เร็วมามาเร็วเดี๋ยวเราต้องป้อนอาหารหลอกล่อเขาก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราก็มาป้อนนี่เลยค่อยๆลงมาแล้วค่อยๆลงมาแล้วค่อยๆลงมาแล้วเสร็จแล้วมาบูไนท์มาพ่อมาเร็วมาสิมาขึ้นมือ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  นี่ก็เป็นวันเกิดเจ้าบูไนท์นะฮะเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงให้บูไนท์กันนะ1 2 3ทุกคน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มีความสุขเป็นเด็กดีนะบูไนท์นะลูกนะรักบูไนท์นะครับรักทุกตัวเลยรักลูกๆทุกตัวเลยนะครับเอาสกาเลตมาสิมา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  มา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 ลูกมาลูก มาลงมาอุ้ย เลอะหมดแล้วเนี่ยมาพ่อเลอะหมดแล้วลูก อยู่นี่มาเร็วมาเร็ว มานี่มากินเค้กสิลูกบูไนท์อุตส่าห์ทำเค้กให้กินเนี่ยอุตส่าห์ร้องเพลงให้แล้วมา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 เร็ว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  แล้วชาวเบิร์ดไปไหนอะโกเดมานี่มาเร็วลูกมาเร็วมาโกเดมาเร็ว มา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  เอากินลูกกินกิน บูไนท์ไม่แกล้งน้องครับ นี่ให้กินเนี่ยเอา บูไนท์อย่ากัดน้องสิ โกเดมานี่มาลูกมา บูไนท์อย่ากัดน้อง บูไนท์ชอบกัดน้องมากเลยทุกคนแต่เรารีบป้อนน้องก่อน รีบป้อนบูสเตอร์ก่อน อีกตัวหนึ่งเป็นนกลูกค้าครับ พออย่ากินเยอะ มา มาชายมาชายครับกินลูกกิน อ่ะกาเลตอ่ะกินลูก เนี่ยให้กินเนี่ยลูกให้กินเนี่ยให้กินเนี่ย มามามาหาพ่อมา นี่นะครับบลูไนท์นะครับ นี่นะครับก็ไม่ได้มารีวิวอะไรมากมายนะครับ ก็จะมานี่ครับเซอร์ไพรส์วันเกิดของเจ้าบลูไนท์ที่รักของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็รักทุกตัวนั่นแหละเนาะ แต่ว่าวันนี้ให้ความสำคัญกับเจ้าบลูไนท์นิดนึง เพราะเป็นวันเกิดของเจ้าบลูไนท์นะครับ ขอให้บลูไนท์อย่าดื้อนะลูกนะ อย่าดื้อนะ แล้วก็เป็นเด็กดีนะครับ แล้วก็เป็นเด็กดี ห้ามดื้อนะ ลูกนะ จุ๊บกัน จุ๊บ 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 จุ๊บกัน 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 จุ๊บกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ YouTube ช่อง DraKornMung ด้วยนะครับ ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย